เช้าวันที่ สิบเก้า กันยายน Pokemon Company และ Nintendo จับมือกันยื่นฟ้อง Pocketpair บริษัทผู้พัฒนาและจัดจำหน่ายเกมชื่อดังอย่าง Palworld ในเรื่องการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาหลายรายการ รวมถึงต้องการให้ศาลระงับการเผยแพร่ และจ่ายเงินชดเชยด้วย เรื่องทั้งหมดมันเริ่มขึ้นเมื่อ เก้า เดือนที่แล้วครับ เกม Palworld เปิดตัวขึ้นมา มันเป็นเกม Open World Survival Sandbox ที่ผสมผสานเกมแอคชั่น การ craft สร้างนู่นสร้างนี่ และจุดเด่นก็คือเหล่าพาว สิ่งมีชีวิตหน้าตาน่ารัก ที่เราสามารถจับมาสู้ ใช้แรงงาน เอาไปทำนู่นทำนี่ได้อย่างอิสระ และมันถือปืนได้ และหลายๆคนก็มองว่านี่มันคือโปเกมอนชัดๆยังกับเอาโปเกมอนมาเป็นทาส เอาโปเกมอนมาถือปืน แล้วด้วยความแปลกใหม่ และน่ารักสดใส เกมนี้ก็เลยเป็นกระแสปากต่อปาก และขายได้อย่างรวดเร็ว และถึงตอนนี้กระแสจะไม่แรงเท่าเมื่อก่อน แต่ก็ยังมีคนเล่นหลักหมื่น แล้วก็มีข่าวลือว่าเกมกำลังจับมือกับโซนี่และจะเปิดตัวในอนาคตอันใกล้ ในงานโตเกียวเกมโชว์ปีนี้ หลายคนมองว่าที่ Palworld มาถึงจุดนี้ได้ เป็นเพราะความสำเร็จของโปเกมอน ตัวเกมทำในสิ่งที่โปเกมอนไม่ทำ โปเกมอนไม่พัฒนาด้าน gameplay เท่าไหร่ทำให้คนเล่นเกมโปเกมอนเนี่ยต้องมองหารสชาติใหม่ๆใน Palworld และตั้งแต่เกม Palworld ออกมา มีกระแสไม่พอใจเยอะมากครับ มีข้อถกเถียงกันของเหล่าแฟนๆทั้งสองเกม Palworld ลอกไหมก๊อปหรือเปล่าก๊อปชัวร์หรือไม่ได้ก๊อปจนถึงขั้นตอนการ discredit กัน สร้างหลักฐานปลอมๆ กลายเป็นดราม่าใหญ่ ผมทำคลิปไว้ด้วยนะครับ มีคลิปผมมาแก้ต่างให้ Palworld ด้วย ลองไปหาดูได้ แต่โดยรวมก็พูดประมาณว่าถ้า Nintendo มองว่ามันก๊อปเดี๋ยวเขาก็ฟ้องเองแหละ เราคนเล่นเล่นให้สนุกก็พอ จนไปถึง Nintendo และ Pokemon Company ออกมาประกาศว่าทางบริษัทจะจับตาดูอย่างใกล้ชิด ถ้าเกิดพบการละเมิดลิขสิทธิ์จะฟ้องทันที นั่นทำให้แฟนเกมของปูนิน เริ่มวางใจ เพราะแฟนๆทุกคนเชื่อว่าถ้า Nintendo จะฟ้อง หลักฐานต้องแน่น ข้อมูลต้องได้ เนื่องจากการฟ้องทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา ก็คือกะเอาตาย แต่หลังจากนั้นก็เงียบหายไปหลายเดือนครับ เงียบถึงขนาดที่ว่าผู้พัฒนาเกม Palworld ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าก็ไม่เห็นจะฟ้องอะไร ใครเป็นแฟน Nintendo คงจะแค้นน่าดู แต่วันที่ สิบเก้า เดือน หก ปีนี้ครับ ทั้ง Nintendo และ The Pokemon Company ออกมาแถลงว่าจะดำเนินการตามกฎหมาย ฟ้องเรื่อง ไอ พี หรือทรัพย์สินทางปัญญาหลายเรื่อง จากความเข้าใจกฎหมายแบบงูงูปลาปลาของผม ทรัพย์สินทางปัญญา หมายถึงผลงานจากการประดิษฐ์หรือคิดค้นสร้างสรรค์ของมนุษย์ โดยไม่คำนึงถึงวิธีการสร้างสรรค์ หรือวิธีในการแสดงออก อาจจะมาในเรื่องบริการ แนวคิดการทำธุรกิจ หรืออะไรพวกนั้น ดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นการฟ้องคนละเรื่องกับการละเมิดลิขสิทธิ์ เรียกว่ากะว่าจะเอาให้ครอบคลุม และเอาให้ถึงตายของจริง ส่วน Nintendo มีหลักฐานอะไรอยู่ในมือ คาดว่าเดี๋ยวพวกเราก็น่าจะรู้กันในอนาคตครับ แต่เอาเป็นว่านี่เป็นอีกหนึ่งในการฟ้องวงการเกมที่น่าสนใจมากๆ และถ้าเกิดไม่มีเรื่องอะไรผิดพลาด เรื่องนี้น่าจะยาวด้วย เพราะนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น และถ้าเกิดใครรู้เรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันไว้ได้ครับ อธิบายให้ผมฟังหน่อย ว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีรายละเอียดอะไรเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกที แต่สำหรับวันนี้เนี่ยผมMheeGamerขอตัวไปก่อน ยังไงฝากกด subscribe ไว้ด้วยครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ